อุ้ยไม่ได้ อลิซาทำเอง โอ้ย
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอีสานฮอลแลนด์ค่ะ วันนี้มีคลิปของเมื่อวานนะคะ มาให้ได้ชมนะคะ เมื่อวานนี้ไปรับพี่ลูกัสแบบเปียกๆกันเลยนะคะ จริงๆ มุกับลิซ่าไปเดินซื้อของก่อน แล้วก็แวะมารับลูกัสนะคะ ที่จริงแล้วมุมีพลาสติกคลุมนะคะ พลาสติกคลุมกันเปียกให้ลิซ่านะคะ แต่พอคลุมนานๆแล้วน้องไม่อยากจะอยู่ในพลาสติกแล้วนะคะ น้องก็เลยหาทางเอาออกนะคะ หมูก็เลยพับเก็บไว้นะคะ แต่ว่าไม่เป็นไรใกล้จะถึงบ้านแล้วค่ะ อีกแค่อึดใจเดียวค่ะ
ลิซ่าหนาวไหม หนาวไหมลูก
ไม่หนาว
ลิซ่าไม่หนาวแต่ว่าลิซ่าเปียกแล้ว พลาสติกที่เอาคลุมลิซ่าก็ ถีบออกนะคะ ไม่อยากใส่ สงสัยโตแล้วก็แบบรู้สึกอึดอัดใช่ไหม ร่มอันเล็กๆของลิซ่าก็หาไม่เจอไม่รู้เป็น นี่แหละค่ะชีวิต ที่เนเธอร์แลนด์ ถ้าไม่มีใบขับขี่ก็ค่อนข้างจะลำบากนิดนึงนะคะที่นี่นะ ยิ่งถ้ามีเด็กเล็กด้วยแล้วยิ่ง เปียกกันหมดเลย เดี๋ยวรอก่อนรอรถคันนี้ไปก่อน เอฟเป็นวัคโอ้พี่ลูกการเอาร่มมากางให้แม่ขอบคุณนะครับกางให้น้องสิลูก โอเค ลิซ่าไปเข้าร่มกับพี่ลูกกันนะ ไปกับพี่ลูกกัน ลูกกันรอน้องด้วย รอน้องด้วยลูก ไปลิซ่าไปเข้าร่มกับพี่ลูกัสอย่า ลูกัสให้น้อง น่าสงสารจังเลยเด็กๆ แต่วันนี้ฝนตกก็จริงแต่อากาศก็ไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่นะคะแต่ว่าเปียกกันหมดเลย ยูกัส langzaam lopen เดินช้าๆลูกเดี๋ยวน้องล้ม น้องขาสั้นเดี๋ยวน้องล้ม น้องเดินไม่ทัน เดี๋ยววันหลังถ้าเกิดฝนตกแบบนี้เดี๋ยวเราเดินกางร่มไปดีกว่าเนาะลิซ่าเนาะ ไม่วันนี้ เลยไปซื้อของก่อนนะคะก็เลยเอารถเข็นไปเพราะว่ามันไกล เดี๋ยวต่อไปถ้าเกิดฝนตกแบบนี้เดี๋ยวไปรับเด็กๆก็ไปรับลูกัสก็ จะพากันเดินไป กางร่มไปดีกว่า ฮาร์ดวิน ลมพัดแรงด้วยนะ ลิซ่าเปียกหมดแล้วเดี๋ยว <laughs> กลับไปก็ให้เปลี่ยนเสื้อผ้า เรื่องของเรื่องคือวันนี้คุณปู่ไม่อยู่นะคะคุณปู่ไม่อยู่ค่ะก็เลย ไม่ได้บอกให้ก็เลยแบบ ไม่ได้ไปรับเด็กๆให้ คุณปู่ไปธุระ เอาอะไรลูกโอ้ ขนาดเปียกยังห่วงกินอีกนะ ถอดรองเท้าก่อนนะลูกเอาเช็ดเท้าก่อน <laughs> เช็ดเท้าก่อนลิซ่าเช็ดเท้าก่อน
Isa, mag ik het kijken?
เดี๋ยวพี่ลูกัสช่วยน้องก่อนพี่ลูกัส Help Lisa schoenen uittrekken.
Oké. Ga maar zitten.
ถอดเสื้อกันหนาวให้น้องลูก
Ga maar zitten.
Wil je jas uitdoen eerst?
Zak.
Naar beneden, naar beneden.
Nee, naar boven weer eerst.
Nee, nee, niet zo trekken. Ja, เห็นไหม ถ้าทำแรงๆเดี๋ยวมันซิปแตกเอามาให้มัน
Oh.
เอามาให้มามาโอเคเอารองเท้าให้นะ โอเคไปแบ่งกันกินนะขนมนะลูกนะกินด้วยกันนะ มาถึงบ้านแล้วก็ แกะโดนัทมากินกันเลยนะคะ เด็กๆหิวนะคะ เอาทำไมพี่ลูกัสไม่เอาช็อกโกแลต ทำไมพี่ลูกัสไม่เอาช็อกโกแลตวันนี้ ปกติจะต้องกินช็อกโกแลต
Lisa zegt de hele tijd Lisa Pink.
อืม
Is pink.
เออรู้อีกสีภาษาอังกฤษ
Is ook een
สีช็อกโกแลตกับสี pink เหรอลูก Black Pink ลิซ่า Black Pink
Dit is pink. Nog een kat.
ลิซ่า ลิซ่า ข้างนอกฝน
What's this?
มันเป็นอะไรอ่ะ เขาเรียกว่าอะไร มันเป็นเกล็ด น้ำตาลตกแต่งโดนัทลูก เป็นสีสีนะ เอาไปกินของพี่ทำไม
Nee, Lisa.
<laughs>
Nee.
ลิซ่าอยากได้อะไรลูก ลิซ่าอยากได้สีขาวพี่ลูกัสให้น้องได้ไหม พี่ลูกัสได้สีชมพูได้ไหม ไม่งั้นรสชาติเหมือนกันนั่นแหละ สีไหนก็รสชาติเดียวกัน
Nee. Mama,
ไม่เป็นไรของลิซ่าอร่อยที่สุดแล้วลูก ช็อกโกแลตอร่อยแล้วเนาะ
Nee. Kijk.
กินอันนั้นก่อน เออไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอ้ยดูสภาพนะคะมูเปียกมวดยอดเลยนะคะ ผมเปียก <laughs> เอาป้อนมาม่าได้ไหมป้อนมาม่า
Nee. Hier.
เอ้า มาม่าไม่กินหรอกลูกมาม่ายังไม่อยากกิน
Hier.
โอ้ยหนูกินเถอะนะลิซ่ากิน เปียกมอดยอดแม่เนี่ย หวีผมเอาเอง <laughs> ผมเปียกนิดหน่อยนะคะลิซ่า เปียกขานิดหน่อยนะคะลิซ่า แล้วก็ตัวไม่เปียกลูกัสก็ไม่เปียกนะ เพราะว่าเสื้อกันหนาวเด็กๆจะเป็นเสื้อกันหนาวที่แบบว่ากันฝน ในตัวนะคะ กันหนาวด้วยกันฝนด้วยนะคะ ก็เลยไม่เปียกนะคะ โอ้ <laughs> โอ้ยเนาะ เจ็บไหม
ไม่เจ็บ
โอเค ให้มาม่าช่วยหวีไหม
ไม่
ทำเองเหรอลูก เอาขึ้นตาแดงซะ เมื่อกี้แม่ไปเปิดแฟลช ตาลิซ่าแดงๆเลย จะเพลงอีหยังลูกกัด เดี๋ยวมันจะโดนลิขสิทธิ์เดี๋ยวออนเสียงลงกันนะ เออ ลูกัสเปิดอาให้น้อง นี่ เปิดอาเต้นเอา <laughs> กีกระบุ อาหวีผมเอาเองค่ะหวีผมเอาเองนะคะ ลิซ่าก็
หมด
เปียกขากับผมนิดหน่อยนะคะ
มัด
อะไรมาหวีอุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่
อาซิตัมอาซิตัม
เอาลิซ่าทำเอง โอ้ย ผมลิซ่าทำไมผมข้างหน้าถึงเป็นหยิกหยิกแบบนี้ลูก
ไม่ไม่ it's a mod It's mod.
เสร็จแล้วใช่ไหม
Yeah.
เอาหวีให้พี่ลูกัสไหม แต่พี่ลูกัสผมไม่เปียกหรอก อ่ะแต่หนูจะหวีใช่ไหม <laughs> ดูหน้าพี่สิ <laughs> เออ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอลาไปแล้วค่ะ มาสั้นๆ พอได้หายคิดถึงนะคะ ค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ ทุกคน บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ลิซ่าบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ลิซ่าบ๊ายบาย ขอบคุณค่ะหน่อยลูก